Yellow C A R D 이 선 넘으면 침범이야. Beep. Snapping, snapping. 속 눈을 그리고.
Shutdown ครับ เอ้ยอึ๊บ ทำไม
โกงจริง
ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป
แอดมินต้น ที พี เจ็ด
เพจซื้อขายรหัสเกม RoV ที่ดีที่สุด
มี ไอ ดี ให้เลือกตั้งแต่ ห้าสิบ บาทเป็นต้นไป สนใจสั่งซื้อง่ายๆตามขั้นตอนนี้
หนึ่ง เลือก ไอ ดี ที่สนใจ
สอง ส่งรูป ไอ ดี ที่สนใจไปทาง inbox
สาม โอนเงินให้กับแอดมิน
สี่ รับรหัสเข้าเกมง่ายๆ สี่ ขั้นตอนนี้
ปลอดภัย
แน่นอน
เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะฮะเราก็ <sighs> ติดแข็งแกร่งที่สุดในเซิร์ฟเวอร์นาคอสกันแล้วอ่ะครับน้องๆ ตอนนี้เราติดแข็งแกร่งอ่านาคอสกันแล้วนะฮะเป็นส้มกันแล้ว ผมอาจจะเก็บ rank ต่อนะครับผมอาจจะเก็บ rank ต่อแล้วตอนนี้นะครับนาคอสเราติดเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะฮะทีนี้เราจะได้เล่นตัวอื่นกันบ้าง ไม่ใช่เล่นแต่นาคอสอะไรอย่างนี้เออตอนช่วงแรกผมเล่นนาคอสแบบหนักมากเลยไงเออแต่เรามาดูอันดับกันก่อนนะว่าเราอยู่อันดับที่ไหนอ่าตอนนี้เราก็สิบเจ็ดดาวกันนั่นเองนะฮะตกลงมา ตกลงมานะฮะอ่าตอนนี้นะฮะเราอยู่เฮ้ยเราอยู่อันดับแปดโอ้มีคนแซง แต่ว่าไม่เป็นไรนะฮะแต้มมันขึ้นง่ายนะ มันขึ้นง่ายก็ชนะกันก็ขึ้นห้าสิบกว่าสี่สิบ ห้าสิบแล้วโอเคเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะฮะคลิปนี้ก็จะเป็นอ่าคลิปสุดท้ายในการไต่แต้มนาคอสนั่นเองนะฮะก็สุดท้ายกันแล้ว ไปเราไปลุยกันอ่าเป็นไงตอนนี้เราเมสส้มเป็นทีเรียบร้อยแล้วนะฮะ วู้ฮู้วู้ฮู้ อ่ะมาเริ่มเกมพอดีเลยไปลุยกันเลยดีกว่านะฮะ มาเราจะไหวหรือเปล่าตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวช่วงนี้ผมว่าผมจะเก็บไปกอเรียนนะครับซึ่งผมอาจจะเล่นแบบไม่ได้เล่นนาคอสทุกเกมไงเออ ผมก็อาจจะไปเล่นแบบตัวอื่นบ้างนะฮะเดี๋ยวผมจะมาบอกตัวเก็บแรงด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวต้องให้รีบขึ้นกอเรียสก่อนต้องเล่นรัวๆแล้วเล่นหนักๆต้องเล่นหนักๆแล้วช่วงนี้ไม่มีไม่มีเวลาทำคลิปเลยลง <laughs> ลงไม่ได้ลงคลิปเลยนะฮะตั้งแต่แบบมาเก็บแรงนะ มาคราวนี้เรามาลงคลิปนาคอสแข็งแกร่งแล้วหน่อยเพิ่งได้มานั่นเองนะฮะ โอ้โหบอกเลยว่า เฟี้ยวจัด ตอนนั้นเราเจอเป็น เซฟิชใช่ไหมล่ะ บอกเลยว่า easy หรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวฟาร์มก่อน ชึบ ชึบ โอเค ปั๊บ ใครที่ดูอยู่นะฮะก็คลิปนี้นะฮะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะฮะสำหรับการเก็บแต้มนาคอสของเรานั่นเองนะฮะ ฝากกดไลค์กันด้วยนั่นเองนะครับผม โอเค ได้มาสามตัวเอ้ยอย่านกโอ้ย อย่ามาห่าวกับเอ้ย เฮ้ยเกือบได้นะ ทำเป็นลงทำเป็นเล่นไป ปับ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 ตีมับมับเรียบร้อยมับมับมับ เฮ้ยโอ้โหป่ามจบ ข้างบนแล้วกับ กำลังไปเพื่อน โอ้ยดูแล้วซุปมันเหลือนิดเดียวเอ้ย เพี้ยน เฮ้ยทำไมฟิกไปทางนั้นวะเอ้ย ชัดดาวครับเอ้ยอึ๊บ ทำไม โดนหมัดแรดทำไมแล้วมันต่อยแรงจังวะ อะไรวะเนี่ยเมื่อกี้คือผมต้องสับเปิ๊บเปิ๊บตายหาเหวหมดเราไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอ้โหบอกเลยว่าแห้ง เปิ๊บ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 โอเค เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น ใจเย็นเพื่อนฝูง แต่เรามาได้ชัดดาวไงได้ตังค์ดีเข้าไปพันห้า พันห้าเยอะปะวะ <laughs> เยอะอยู่เยอะอยู่เฮ้ยเอาก่อนเหรอ อืม เฮ้ยโอ้โห เออได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย นี่เราจะเกิดแล้ว ค่อยๆฟาร์มไปก็ได้นะชิวๆนะชิวๆชิวๆบุ๊บบุ๊บ เฮ้ยเฮ้ยมันจะเอามังกรอย่างเดียวเลย ฮึบโอ้โหชิบหายแล้ว ตายเลยเหรอวะ <laughs> เทรนตายก่อนทุกงานเลยอะฮะเทรนมึงหนานะเว้ยเพื่อนทำไมตายก่อนทุกงานเลยล่ะลูก แล้วคาเฟนี่ได้ฆ่าไงประเด็นนะ เหี้ยโดนโดนเสิร์ฟ เฮ้ยอย่า อย่าฟังเพื่อน อย่าอย่า อย่าเฮ้ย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  เฮ้ยอะไรอะปิดเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะลากกูไปแล้ว อะไรครับเนี่ยโอ้โหมันเอาอย่างนี้เลยเหรอ ทำไมมันดูยากๆจังวะ มันมันดูยากๆมันดูยากๆจังนาคอสเนี่ย โอ้สายกันสลิมโอ้ไม่ตายด้วย เอาอีกแล้วเหรอ ห่านเอ้ยห้าว ห้าวห้าว เอ้ย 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 ห้าว ความห้าว โอ้ย ปั๊บปั๊บปั๊บ เลยแล้วไอ้ ตี <laughs> ห้าวเยอะห้าวเยอะจริงๆ โอเคโอเมนจับอะไรอย่างเงี้ยเฟี้ยวเลยนะเรา โอเค โอเค อย่าห้าวกับพี่ลูก เองเนี่ยก็อุ๊ยโอ้โหมันเดทฟอร์ม อะเบิร์บ โชว์ความพลิ้วไหวดังสายน้ำ ตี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  เฮ้ยเฮ้ยอย่าตายนะลูก เฮ้ยมันโดน ไม่ได้วะโอ้โหอันติทิ้งเลยเหรอ บับนะสอง
잔소리 stop it. 알아서 할게.
โอ้ยตายนี่หว่า เฮ้ย เออแดบตายแล้ว โอ้โหชิบหายแล้วซุปไถ มันไม่พอแล้วต้องถอย หมดเขาครึ่งบน ไม่นะ ดันกลาง ดันกลางครับดันกลาง ดันกลางอีสปอร์ตอ้าวบอกเลยอินดี้ อินดี้ เฮ้ยจะ ไปแล้วโอ้โห ทาวเวอร์จัดปลายมีอาร์มส์มาก่อนถ้าได้มีอาร์มเราเลยแรง ฮึบฮึบฮึบ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ ไม่ได้วะหาเกิน แยกฟาร์มก่อนปับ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  พี่ชืบ ชืบ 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 จัดไป ขังมันดิ ยังไม่โดน <laughs> เรียบร้อยจับตายตัวหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ย ฮึบกระตุกมันมา
Yellow C A R D 이 선 넘으면 침범이야 beep.
โอ้เกือบตีไม่ไหว พลังนาคอสโอเมน บอกเลย ว่าเกือบตีไม่ไหว <laughs> โอ้โหไปแล้ว มุลามาสะฝั่งมันมีแต่แทงต้องมาแล้ว อ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยด้านบนด้านบนสนคอเล่นสูงเริ่มเล่นยากนะแต่เล่นได้ครับพี่เซียน วิ่งมาแล้ว เราต้องเข้าไปเบิร์ด เรียบร้อย ได้อย่างนี้โอ้ยโหแตกกันน่ะ อ้าวเจอสวน เรียบร้อยเจอสวน เหลือแล้วคนเดียวโอ้เกมเราอย่างดุนะ เกมเราอย่างดุอย่างเดือด เฮ้ยแรดโอ้โหดันเข้าข้างในเหรอ ขอบาแหลกก่อนขอบาแหลกขอบาแหลก ขอบาแหลก ต้นตีเราวะ ขอบาแหลก เฮ้ย
I'm a little monster.
ยืนอย่างนี้ทีวีเพื่อคุณ ยืนอย่างนี้ทีวีเพื่อคุณค่ะ ไปแล้ว บู เอาไม่ได้ไม่ให้ มันมากันเยอะแล้ว ลงล่างแล้วไม่เอาคองนะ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  เอาคองนี้แห้ง เฮ้ยสู้อยู่บนเอาดิ ได้วะ ได้แหละ อ้าว ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย ปล่อยล่าง ถ้าเทไปกันคีปเนี่ยนะให้เทไปเคลียร์คีปขึ้นมาเนี่ยนะ มันใช่เรื่องไหมเนี่ยน้องรัก อย่าเคลียร์ เอ้ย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  เอ้ย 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 หาเหลี่ยม เอ้ยหาเหลี่ยม หาเหลี่ยมค่ะ เฮ้ย โอ้เข้าไปโดนอันนี้พอดีอุ้ย อ้าว มีคนยอมพีอ้าวยังไม่พีชีพนี่หว่าไม่มีใครตายเลยฝั่งเรา อ้าว เรียบร้อยจบอ่าสิบแปดได้อ้าวทำไมเราไม่ได้ เอ็ม วี พี เอาไปโทษเอ้ย ดูบัตรกันดาวนะ คือบัตรกันดาวผมมีอยู่สี่ใบเนี่ยมีได้รับ เอ็ม วี พี สองใบแล้วก็กันดาวอีกสองใบยังไม่ได้กดนะฮะไม่รู้จะหมดวันไหนด้วยนะฮะเดี๋ยวผมต้องไปดูว่ามันหมดวันไหนนี่แบบเป็นส้มอะครับนะครับเป็นเซตของเราเอ้ยเดี๋ยวเราดู damage แล้วก่อนนี่ damage เราห้าหมื่นห้าเลยนะโอเคนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับคลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่สุดท้ายกันแล้วนะฮะสำหรับการเก็บแต้มนาครอสนะฮะโอ้ยคนที่รับชมนะถึงนี้ก็ bye bye